เนี่ยผมบอกแล้วแมนยูเจอสเปอร์สเกมแรก อันเนี้ยโปรแกรมปลอม นี่โปรแกรมจริงออกมาแล้วพรีเมียร์ลีกเขาไม่ใจร้ายเอาทีมยากๆมาเจอแมนยูตั้งแต่เกมแรกหรอก อาร์เซนอลเลยเหรอ แมนยูกูบ๊วยตั้งแต่สัปดาห์แรก <laughs> เผื่อใครจำกันได้นะ ซีซั่นที่แล้วเปิดซีซั่นมาแมนยูขึ้นจ่าฝูงตั้งแต่วันแรก แล้วปีนี้เอามาเจออาร์เซนอลที่ปีที่แล้วในลีกเนี่ยแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งไม่ชนะเลย อยากแกล้งแมนยูดีนักใช่ไหมพรีเมียร์ลีกเอาให้ตกชั้นเลยไหมให้บ๊วยตั้งแต่เกมแรกเลยไหม เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับอาร์เตต้าคือโค้ชคนแรกที่ทำให้อโมริมเนี่ยคุมแมนยูแล้วแพ้ครับ ก่อนที่จะแพ้รัวๆ จนเกือบตกชั้นน่ะ แต่ด้วยความเป็นบิ๊กแมตช์นะแมนยูกลับมาเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลเนี่ยเอ้ยแมนยูเกือบชนะนะเสมอกันหนึ่งหนึ่งแบบที่แมนยูน่าจะชนะได้ด้วยอะแต่เออ รูปนี้ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> พรีเมียร์ลีกมันทำนะ ผมไม่เกี่ยว แล้วดู ห้า เกมแรกของแมนยูครับ เปิดบ้านเจออาร์เซนอลไปเยือนฟูลแลม เปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ ไปเยือนแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ตั้งแต่หัววันเลย แล้วก็เปิดบ้านเจอกับเชลซี แล้วก็มีสถิติจากออปตาครับ เนี่ยเขาจะวัด ranking ของทีมความยากในการเจอนะ ไล่จากสีอ่อนไปเข้ม ยิ่งเข้มคือยิ่งยาก แล้วดูแมนยู แมนยูอยู่บนสุดเลย เจอยากสุด ค่าเฉลี่ยความยากเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหก เยอะที่สุดในลีกของ ห้า ทีมแรกที่เจอ ทุกคนคิดว่าแมนยูจะเก็บได้กี่แต้มจาก ห้า เกมแรกนะ เต็ม สิบห้า คะแนนเนี่ย จะเก็บถึง ห้า คะแนนหรือเปล่า ใช่สิ แมนยูไม่ใช่ลูกรักพรีเมียร์ลีกนี่